สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ ลายเบสิกนะคะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ แบบนี้เลย เป็นลายที่ทำง่ายประหยัดริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังเราจะทำไว้ลักษณะนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ แบบนี้เลย เราจะตัดริบบิ้นนะคะมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่40เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านลักษณะนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมา10เซนติเมตรนะคะ แบบนี้รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่สั้นไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่1นะคะ ดึงออกมากว้างๆค่ะ จากนั้นล้วงเอาริบบิ้นนะคะ เส้นที่3เข้าไปในห่วงค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับนะคะ เพื่อนๆที่จะใส่เหรียญเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ หรือเพื่อนๆจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างค่ะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้ เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมานะคะ แบบนี้นะคะ เส้นยาวด้านบนพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับรีดมุมตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นด้านล่างก็สอดเข้าไปนะคะ ตรงช่องนี้นะคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ด้านบนค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นสั้นด้านซ้ายมือก็สอดนะคะ เส้นสั้นด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นด้านขวามือก็สอดนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้แบบนี้ จากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ เราจะมาทำมุมของตัวดอกนะคะ ทั้ง4มุมค่ะ ตรงนี้ แล้วก็จับลักษณะนี้นะคะ จะทำเส้นด้านบนค่ะ ให้เพื่อนๆโค้งพับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ แล้วนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ เราจะดึงรวมไว้ลักษณะนี้ก่อนนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่2 เส้นนี้ เพื่อนๆก็โค้งริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ก็ดึงค่ะ ดึงรวมไว้ลักษณะนี้ค่ะ เส้นที่3นะคะ พับริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้ ดึงนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ เส้นนี้ เพื่อนก็พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย ดึงทั้ง4เส้นนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงค่ะ ดึงทั้ง4เส้นเลยนะคะ แล้วให้เพื่อนๆจัดมุมเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดูมุมให้เท่ากันค่ะ เราก็จะได้มุมด้านข้างลักษณะนี้ค่ะ ด้านบนเราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำเกสรด้านในนะคะ เกสรหมุนเกสรทำกลีบด้านในนะคะ เราก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาซ้อนกันค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับนะคะ เส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ทับเส้นที่2นะคะ เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ เราจะได้ริบบิ้นทับกันลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ด้านขวามือพับริบบิ้นลงมามือซ้ายประคองนะคะ มือซ้ายช่วยประคองนะคะ จากนั้นหมุนนะคะ หมุนเกสรตรงนี้นะคะ ลงมาค่ะ แบบนี้พับลงมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ ดึงมุมตรงนี้ให้ตึงๆนิดนึงนะคะ เวลาเราหมุนเกสรนะคะ เกสรจะได้ไม่เด้งนะคะ จากนั้นใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้เบาๆนะคะ กดเบาๆนะคะ แล้วก็หมุนนะคะ หมุนประมาณ1รอบครึ่งถึง2รอบนะคะ แบบนี้ค่ะ 2รอบนะคะ เราจะหมุน2รอบนะคะ ริบบิ้นเราก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็ใช้นิ้วโป้งกดเบาๆนะคะ ดึงตรงนี้ให้ตึงๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ดึงตึงๆค่ะ เกสรเราจะได้ไม่เด้งนะคะ แล้วก็ปล่อยริบบิ้นเส้นด้านบนออกมานะคะ ตรงนี้ก็ใช้นิ้วก้อยเกี่ยวไว้นะคะ แบบนี้ ปล่อยด้านบนนะคะ เราจะทำเส้นด้านบนค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเรา เราจะสอดตรงนี้ค่ะ ตรงมุมนี้เลย สอดเข้าไปนะคะ ตามแนวของริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ ดึงค่ะ จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ จากนั้นเส้นที่2เราก็ปล่อยออกมา ตรงนี้ก็เกี่ยวไว้นะคะ แบบนี้ ทำเส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ สอดมุมนี้ค่ะ เส้นที่3นะคะ เราก็ปล่อยออกมานะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังค่ะ สอดมุมนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ สอดมุมนี้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงนะคะ จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมาทำกลีบที่2นะคะ กลีบด้านนอกนะคะ แล้วก็จะแบบนี้ทำเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นมาทางขวามือลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ม้วนริบบิ้นนะคะ ให้ได้เป็นกรวยนะคะ เข้ามาด้านในลักษณะนี้ แล้วนำปลายริบบิ้นนะคะ สอดตรงกลีบนี้เลย กลีบด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ใต้กลีบนี้นะคะ ใต้กลีบที่1ค่ะ เพื่อนๆก็สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นจะมาโผล่ด้านล่างค่ะ ตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้ลงนะคะ กดมุมตรงนี้ลงค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้ปลายแหลมนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย ได้กลีบประมาณนี้นะคะ เส้นที่2 เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เส้นนี้พับมาทางขวามือลักษณะนี้ค่ะ ม้วนริบบิ้นเข้าไปนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้สอดใต้กลีบที่1นะคะ ถัดจากกลีบที่ถัดจาก เส้นที่1เลยนะคะ ตรงนี้ตรงมุมนี้นะคะ ใต้กลีบนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นค่ะ ถ้าสอดยากเพื่อนๆก็ใช้แหนบช่วยดันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ค่อยๆดึงกลีบให้ปลายแหลมนะคะ ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้นะคะ เบาๆนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังได้นะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3นะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือ ม้วนริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ สอดใต้กลีบนี้เหมือนเดิมนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ก็ค่อยๆดึงค่ะ ใช้ปุ้งกดตรงนี้ลงนะคะ เส้นต่อไปเส้นที่4ค่ะ พับริบบิ้นมาทางขวามือ ม้วนริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดใต้กลีบนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็กดตรงนี้ลงนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ถ้าเราดึงแน่นไปเราก็ดันออกมานะคะ ถ้าเราดึงแน่นไปเราก็ดันกลีบออกมาค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญที่หลังนะคะ เพื่อนๆจะนำเหรียญมาวางเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆสานลายขัดนะคะ แต่แอดจะสอดเก็บริบบิ้นเส้นด้านซ้ายมือค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ สอดทั้ง4เส้นนะคะ แบบนี้ แอดจะเหลือริบบิ้นไว้4เส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้แล้วให้เพื่อนๆตัดริบบิ้นเส้นสั้นออกนะคะ ตัดออกนะคะ แบบนี้แล้วก็ให้นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้นะคะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ ก็จะตัดไว้ประมาณนี้นะคะ สานลายขัดนะคะ แบบนี้ดึงให้กระชับนะคะ แล้วใช้เทปใสนะคะ ติดนะคะ ริบบิ้นก็จะไม่หลุดนะคะ เหรียญก็จะไม่หลุดนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ติดนะคะ ตรงนี้ก็จะเลื่อนหลุดนะคะ ติดเทปใสนะคะ แบบนี้ แล้วก็ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัดออกนะคะ เพื่อนๆจะติดใบเพิ่มก็ได้นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลย แบบสวยๆนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ